ohshowzaaap Channel.
บ่ได้พี่น้อง มื้อนี้เป็นตำบักหุ่งแล้วก็ใส่ตีนไก่พร้อมเนาะ นะครับ ตีนไก่นะ นี่ตำตีนไก่เนาะ ต้มหม้อหนึ่งน่ะ จักกะเปื่อยบ่เปื่อย อยากนำอยู่พี่น้องมาเด้อ แล้วก็มีสาหร่ายด้วยนะครับ สาหร่ายวากาเมะนะครับ นะ ลวกแล้วก็มีผักเยอะเลยนะ ไปค่ะ เชิญแซ่บ สาหร่ายนะครับ ดูข้างซองว่ามันแบบ มันบอกว่ากินกับส้มตำ ไอ้ย กินกับน้ำพริกได้ แสดงว่ามันต้องกินกับน้ำส้มตำได้นะครับ เอามามิกดู ชิมดูก็จะมีรสชาติจืดๆ เนาะ เข้ากันอยู่ วากาเมะกับส้มตำจ้า 好了 แผ่นใหญ่มาก สาหร่ายวากาเมะ คุยกับตำบักหุ่ง 好的，给我的小红心，记得关注，谢谢，กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย thank you.